ค่ะโรคติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยก็เป็นโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ที่พบได้ทั้งในเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะเกิดจากไวรัสที่ชื่อว่า RSV หรือ Respiratory Syncytial Virus ค่ะจริงๆแล้วโรคติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยสามารถเจอได้ในทุกกลุ่มอายุตั้งแต่เด็กเล็กไปจนกระทั่งถึงผู้สูงอายุเลยนะคะเพียงแต่ว่ากลุ่มที่มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคที่รุนแรงก็คือเป็นกลุ่มเด็กเล็กโดยเฉพาะยิ่งน้อยกว่า2ปีแล้วก็กลุ่มผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่อายุเกิน60ปีขึ้นไปรวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะเพราะฉะนั้นคนก็เลยค่อนข้างโฟกัสโรคติดเชื้อไวรัส RSV ในเด็กกับผู้สูงอายุเป็นหลักเพราะว่าเจอแล้วมีโอกาสที่จะเกิดโรครุนแรงได้มากถามว่าทำไมในเด็กเจอแล้วถึงได้รุนแรงเพราะว่าในเด็กเนี่ยการติดเชื้อไวรัส RSV ส่วนใหญ่จะเป็นการติดเชื้อครั้งแรกของชีวิตเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เชื้อไวรัสที่ติดเชื้อเนี่ยจะลงไปในทางเดินหายใจส่วนล่างเช่นหลอดลมฝอยอาจจะทำให้เกิดการอักเสบหรือว่าอาจจะทำให้เกิดปอดอักเสบได้ซึ่งทางเดินหายใจในเด็กเล็กอะค่ะยังพัฒนาไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนกับเด็กโตหรือผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อทางเดินหายใจเกิดการอักเสบเนี่ยอาจจะทำให้เกิดหลอดลมตีบทำให้การหายใจลำบากการแลกเปลี่ยนออกซิเจนผิดปกติไปได้ค่ะ ส่วนในกลุ่มผู้สูงอายุส่วนใหญ่เวลาติดเชื้อ RSV ถึงแม้จะเป็นการติดเชื้อซ้ำในชีวิตก็ตามเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากเขามักจะมีโรคประจำตัวหรือว่ามีภูมิคุ้มกันที่บกพร่องไปตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นก็อาจจะทำให้ติดเชื้อ RSV แล้วเกิดปอดอักเสบชนิดรุนแรงได้เช่นเดียวกันค่ะขออนุญาตพูดถึงการติดเชื้อไวรัส RSV ในเด็กเป็นหลักเนาะเวลาที่เด็กติดเชื้อไวรัส RSV ในช่วงวัน2วันแรกเนี่ยอาการจะคล้ายๆกับไข้หวัดทั่วๆไปนะคะก็คือมีไข้ต่ำๆอาจจะมีไอมีน้ำมูกมีอ่อนเพลียงอแงเบื่ออาหารกินได้น้อยลงนะคะแต่ว่าเมื่อถ้าเกิดว่ามันพัฒนาไปจนกระทั่งเกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนล่างเนี่ยเด็กอาจจะมาด้วยอาการหอบเหนื่อยหายใจเร็วหายใจลำบากซึ่งสังเกตได้ยังไงนะคะก็คืออาจจะสังเกตว่าเด็กมีการหายใจแบบมีปีกจมูกบานมีอกบุ๋มหรือซี่โครงบานเด็กหายใจมีเสียงดังวีดวีดออกมานะคะอันนี้เป็นอาการสำคัญที่อาจจะต้องรีบพาบุตรหลานเนี่ยมารับการรักษาที่โรงพยาบาลเพราะว่าเป็นอาการบ่งชี้ว่าเชื้อไวรัส RSV เนี่ยลงไปติดเชื้อในบริเวณทางเดินหายใจส่วนล่างแล้วค่ะ โดยทั่วไปต้องบอกว่าการแยกการติดเชื้อไวรัส RSV กับไข้หวัดใหญ่ในทางปฏิบัติเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากเนาะหลักการที่เราจะใช้อันดับที่1ก็คือระบาดวิทยาเช่นถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยมาจากพื้นที่ที่กำลังมีการระบาดก็จะทำให้เราคิดถึงโรคไวรัส RSV มากกว่าโรคติดเชื้อไข้หวัดใหญ่นะคะแต่ในบางกรณีที่เด็กป่วยแล้วไม่ได้มีประวัติเชื่อมโยงกับการระบาดเนี่ยจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยอันนี้บางทีอาการทางคลินิกจะแยกยากจากโรคไข้หวัดใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจก็ควรพามาตรวจที่โรงพยาบาลเพื่อทำการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมค่ะการวินิจฉัยโรคไวรัส RSV นะคะปัจจุบันก็ทำได้ง่ายมากขึ้นเนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว test kit ที่ใช้ตรวจโควิดหรือว่าตรวจไข้หวัดใหญ่ที่มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือว่าที่ใช้กันในโรงพยาบาลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการตรวจไวรัสหลายๆตัวส่วนใหญ่ก็จะมีโควิดใช่ไหมคะมีไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A B แล้วก็จะมีไวรัส RSV อยู่ใน panel นั้นด้วยเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย Test kit ที่สามารถซื้อได้เนี่ยมักจะมีไวรัส RSV บรรจุอยู่ในการตรวจด้วย แต่ว่าท่านใดที่ไม่สามารถเข้าถึง test ตรวจเหล่านี้ได้เนี่ยก็สามารถพาบุตรหลานเนี่ยมารับการวินิจฉัยที่โรงพยาบาลได้เช่นเดียวกันค่ะปัจจุบันโรคติดเชื้อไวรัส RSV ยังไม่มีการรักษาเฉพาะ เพราะฉะนั้นการรักษาโดยทั่วไปก็จะเป็นการประคับประคองตามอาการนะคะ ถ้าเด็กมีภาวะขาดออกซิเจน ก็จะเติมออกซิเจนให้เพื่อช่วย support ในเรื่องของระบบการหายใจเนาะ แล้วก็ถ้าเด็กทานไม่ได้มีอาการขาดน้ำก็จะเติมน้ำเกลือให้สารอาหารให้เพียงพอนะคะ แล้วก็จะมีการพ่นยาขยายหลอดลมนะคะ รวมถึงช่วยดูดเสมหะหรือพ่นน้ำเกลือเพื่อทำให้เกิดความชุ่มชื้นในระบบทางเดินหายใจ แล้วก็เสมหะก็จะได้ขับออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังอาการแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลันที่อาจจะเจอได้เช่น อาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนทำให้เกิดปอดบวมจากเชื้อแบคทีเรียได้ ส่วนผลข้างเคียงในระยะ สั้นอีกตัวหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเนี่ยอาจจะทำให้ปอดอักเสบชนิดรุนแรงได้มากนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ระบบหายใจล้มเหลว ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ถ้าได้รับการรักษาไม่ทัน อาการข้างเคียงในระยะยาวที่สามารถเจอได้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจซ้ำๆนะคะ เพราะมีรายงานเหมือนกันว่าเด็กที่เคยเป็น RSV ในช่วงเด็กเล็กเนี่ยมีโอกาสจะติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนล่างได้บ่อยขึ้น อันดับที่ 2 ก็คือการติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยสัมพันธ์กับการเกิดเป็นโรคหอบหืดตอนเป็นเด็กโต แล้วก็จะลดสมรรถภาพทางปอดในอนาคตเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่ด้วยค่ะการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัส RSV ณ ปัจจุบันเนาะ อันดับที่ 1 ก็คือเราสามารถที่จะสอนเด็กๆให้มีมารยาทในการไอจามนะคะ แต่ว่าเด็กเล็กมากๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดเนาะ ก็คือเวลาเราไอเราจามเนี่ยก็อาจจะต้องปิดปากปิดจมูก ถ้าเราป่วยต้องสวมหน้ากากอนามัย ซึ่งในเด็กเล็กน้อยกว่า 2 ปีก็อาจจะไม่แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ล้างมือให้สะอาด ถ้าลูกหรือบุตรหลานของท่านเนี่ยป่วยเป็นโรคติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยไม่ควรจะพาไปโรงเรียน สำหรับวัคซีนที่ใช้ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัส RSV ปัจจุบันสำหรับประเทศไทยมีแล้วนะคะ ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แต่เป็นวัคซีนที่ชนิดที่1เนี่ยให้ใช้ได้เฉพาะในผู้สูงอายุที่เกิน 60 ปีขึ้นไปเท่านั้น แล้วก็กลุ่มที่ 50-59 ปีที่มีโรคประจำตัวที่อาจจะทำให้การติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยรุนแรงมากขึ้นนะคะ ส่วนชนิดที่ 2 ก็เป็นชนิดที่แนะนำแล้วก็อนุมัติให้ใช้ในผู้สูงอายุเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเกิน 60 ปีขึ้นไปนะคะ หรือกลุ่มที่อายุ 18-60 ปีที่มีโรคประจำตัวที่อาจจะทำให้ โรคติดเชื้อไวรัส RSV รุนแรงได้ ซึ่งตัวที่2เนี่ยได้รับการอนุมัติให้ใช้ในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ ซึ่งหญิงตั้งครรภ์เนี่ยฉีดวัคซีนในช่วงไตรมาสที่3เนี่ยเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันต่อไวรัส RSV แล้วส่งผ่านไปให้ลูกที่อยู่ในครรภ์ เมื่อเขาคลอดออกมาเด็กคนนี้ก็จะมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัส RSV ประมาณ 6 เดือนแรกของชีวิต ซึ่งเป็นช่วงที่เสี่ยงสูงที่สุดในการติดไวรัส RSV แล้วจะรุนแรงได้ค่ะแต่ว่าวัคซีนสำหรับในเด็กโดยตรงปัจจุบันยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันในเด็กผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ปัจจุบันคือภูมิคุ้มกันสำเร็จรูประยะยาว ซึ่งมีจำหน่ายแล้วแล้วก็ขึ้นทะเบียนแล้วในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะตัวนี้จะฉีดแค่เข็มเดียวในการป้องกันได้ 5 เดือน ซึ่งเป็นระยะเวลาในการระบาดของ RSV ในแต่ละซีซั่นนะคะซึ่งปัจจุบันคำแนะนำของสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยก็คือแนะนำว่าการฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูประยะยาวสำหรับป้องกัน RSV เนี่ยเราจะแนะนำในเด็กปกติที่อายุต่ำกว่า 8 เดือน หรือพิจารณาให้ได้ในกลุ่มที่อายุ 8 เดือนถึง 12 เดือนที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูการระบาดของไวรัส RSV เป็นครั้งแรกของชีวิต ซึ่งบ้านเราก็คือช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมนั่นเอง แต่สำหรับเด็กที่มีโรคประจำตัวรุนแรง อย่างเช่นเด็กที่ป่วยเป็นโรคหัวใจที่มี ความผิดปกติของหัวใจอย่างมากทำให้สูญเสียความสมดุลในเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต หรือโรคปอดอักเสบเรื้อรังที่เกิดจากเด็กคลอดก่อนกำหนด กรณีแบบนี้เราสามารถให้ได้ 2 ปีแรกของชีวิตนะคะ ในปีแรกเนี่ยถ้าเด็กอายุต่ำกว่า 1 ปีมีความเสี่ยงสามารถฉีดได้เลย แล้วก็ไปฉีดอีกครั้งหนึ่งตอนในขวบปีที่ 2 ที่อายุต่ำกว่า 19 เดือน แต่ว่าในช่วง 19 เดือนถึง 24 เดือนอาจจะพิจารณาให้ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูประยะยาวตัวนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะในช่วงฤดูฝนก็มีโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจหลายโรคนะคะไม่ว่าจะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B โรคโควิดรวมถึงโรคติดเชื้อไวรัส RSV เพราะฉะนั้นก็ควรจะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีเนาะไม่พาไปในที่ที่มีการระบาดของโรคเหล่านี้นะคะพยายามเน้นย้ำในเรื่องของการล้างมือการสวมหน้ากากอนามัยการหลีกเลี่ยงสัมผัสกับคนที่เป็นเด็กป่วยเช่นเดียวกันและถ้าเกิดว่าเด็กมีอาการป่วยและสงสัยไม่สามารถแยกได้ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นโควิดหรือว่าเป็นไวรัส RSV ก็สามารถพามาตรวจรับการรักษาที่โรงพยาบาลได้ค่ะ